สวัสดี 2,200 คนดูนะคะ 2,300 โอเค ต้องบอกว่า เมื่อเช้าเนี้ยหลินไม่ได้ขึ้นไลฟ์แต่งหน้าให้ทุกคนดูเพราะว่าวันนี้ทุกคนน่ะ ต้องใส่ชุดไทยใช่ไหม
อืม
นี่ like this แบบนี้
อืม
แล้วคือทุกคนนึกออกไหมว่าเพื่อนต่างชาติอะไม่มีใครแต่งชุดไทยเป็นเลย แต่นี่ค่ะ เป็นลูกสาวกระเทยวัฒนธรรม นี่แต่งได้ นี่ก็เลยบอกว่า ตอนแรกลงไปเอาชุดข้างล่าง เสร็จปุ๊บ พี่ปูเอยอะไรเอยก็เลยบอกว่า อยู่ช่วยแต่งก่อนได้ไหม เพราะว่าไม่งั้นทุกคนจะแต่งไม่ได้ แล้วเมื่อกี้หลินเพิ่งได้ขึ้นมากินข้าวคือหลินตื่นตั้งแต่ประมาณแบบ ตี 5ได้มั้ง แล้วก็นั่งช่วยกันแบบติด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 แบบเขาเรียกอะไรนะ ไอเนี่ย
พิน
pin เออ pin ภาษาไทยคือเขาเรียกอะไรนะ เข็มกลัด เออ ฉันก็แบบปุ๊กปุ๊กปุ๊กทุกคนแบบใส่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 ให้ทุกคนคือหลินมึนหัวมากอะจนหลินบอกว่า พี่ปู แป๊บนึงนะ ไม่ไหวละ ขอออกมาแป๊บนึง <laughs> ขอออกมากินข้าวแป๊บนึง เพิ่งมาขึ้นมา แล้วคืออาลีก็คือแบบตามหลินขึ้นมากินข้าว come eat come eat
ทำอีก <laughs>
ก็คือส้นสูงอะไรยังอยู่แบบ ยังอยู่บนห้องหนูอยู่เลยอะเดี๋ยวหนูต้องรีบวิ่งขึ้นไปเอา แล้ววันนี้เราจะไปวัดอรุณกันนะคะ สู้ๆนะลูกคือหนูอะบอกว่า เออ หรือว่าหนูลาออกจากการเป็น <laughs> ตัวแทนไทยแล้วหนูขอมาเป็น staff ไทยแทนได้ไหมคะ เพื่อนๆโอเคนะ เพื่อนๆโอเค แต่ถ้าเขาใส่ชุดไม่เป็นไง I think we need sugar. Is that sugar?
Yeah.
Oh, it's here, it's here. Thank you.
You need sugar?
Yeah. ไปกี่โมงจริงๆเราต้องออกตั้งแต่9 โมงแต่ด้วยความที่ทุกคนนึกออกไหมแบบนางงามบางคนก็ลงมาช้าอะไรอย่างเงี้ยคือตอน8 โมงครึ่งอ่ะหลินก็เลยบอกพี่เต๋าว่าแบบ ตามทุกคนลงมาเถอะแบบไม่งั้นน่ะใส่ชุดไทยไม่ทันแน่ๆเพราะว่า ทุกคนนึกออกไหมมันไม่ข้างท่อนบนน่ะ น้องไม่ได้เป็นชุดไทยแบบ สำเร็จ ก็เลยต้องแบบค่อยๆใส่ให้ทีละคน มันยากนะคะ คนที่ใส่ไม่เป็นอ่ะ
TikTok content มาลิง
What do you wanna do?
After we finish at Wat Arun, there will be content shooting. Let me from the first group. We're together? No? Thai, Japan.
No, not me.
Oh, where? What's your group?
I don't know. <laughs>
Just come with me.
Yeah.
เก่งมากขอบคุณนะคะ
กับที่รักกันคนนั้น
นี่มาแล้ว
อะไร
เมื่อเช้าใส่ชุดไทยได้ไหม
ไม่ได้ต้องให้เขาใส่ให้
ทำไมใส่เองไม่ได้
มันใหญ่ไงทำเข็มขัดไม่ได้
เห็นไหมล่ะ
ลองแล้วลองแล้ว
หลินใส่เก่งไหม
ใส่สวยมาก
ไม่หลินใส่ให้คนอื่นเก่งไหม
ก็เก่งไงก็เห็
เห็นไหมล่ะ
นพี่เขาใส่ให้ทุกคนน่ะ
<laughs> จะไปไหนอะลงไปข้างล่างแล้วเหรอโอเค
ลงไปข้างล่างใช่
เจอกันข้างล่าง
โอเคแล้วเจอกันจ้ะ
เป็นสตัฟทุกที่ทุกเวลา วันนี้กินข้าวผัดไข่แล้วนะคะกับไข่ดาว ได้กินอาหารไทยแล้ว เหนื่อยจริง ไม่จริงหนัง
Mm.
แต่ว่าเดี๋ยวหลินต้องไปซ่อมชุดไทยตัวเองก่อน เพราะว่าต่างชาติสูงอยู่อย่างนี้ค่ะ Like everybody's tall and I'm with no heels, so I need to หมุนหมุน
Yeah.
turn around, turn around,
You look like the tailor.
turn around หมุน
<laughs>
เธออยู่แบบระดับรักแร้ทุกคนจริงๆอ่ะเธอแบบเป็นที่มาของเขาแบบใส่ชุดไทยจนหอบอ่ะพอแล้วเดี๋ยวหลินขึ้นไปฟิกอันนี้ฝึกตัวเองแล้วเดี๋ยวคนจะขึ้นไปเอาส้นสูงกันน่าจะต้องกลัดใหม่หมดเพราะว่าเนี่ยมันลุ่ยหมดแล้วดูดิของหลินนะของหลินลุ่ยหมดเลย Yeah, there's your Vietnam fans.
Hi. Do you have Vietnamese friends?
Yeah, I saw the
Huh?
flag they sent.
Wow. Xin chào. สวัสดีค่ะ Malin fan. <laughs> Hi. Hello. Wow. Do you guys have breakfast?
Do you guys have breakfast? ไม่มีใครตอบเลย
ไม่ like again maybe.
No, I said no one answer.
<laughs>
Do you have breakfast? กินข้าวเช้ากันหรือยังคะ Yes, okay.
Yes, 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 yes. Good, good. <laughs>
ทุกคนตอบเป็นภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าบ้านเราพูดไทย เอ้ยพูดอังกฤษไม่ได้ โชว์เขาหน่อย พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษมั่ง เขาจะได้เข้าใจด้วย
Hello.
Yes เออเก่งมาก
เก่งมาก
<laughs> เก่งมาก
เก่งมาก you.
เก่งมาก is so clever.
So clever.
เก่งมาก
เก่งมาก I'm excited to go to Icon Siam. Ah,
They said we're not going because we need to come back.
not? Oh, come back to
Yeah, but I told you there's a lot of traffic jams,
Mm.
so I want to like take the dress with us.
Yeah.
You check already?
Yeah.
Okay, good. คิดถึงทุกคนนะครับ งั้นเดี๋ยวหลินน่ะขึ้นไปซ่อมชุดก่อนไปหยิบของก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องน่าจะต้องไปใส่ชุดให้เพื่อนนางงามต่อ ซึ่งน่าจะไลฟ์ไม่ได้เพราะว่า หลินบอกให้ทุกคนบอกว่าถอดเสื้อออกถอดเสื้อออกเดี๋ยวนี้แล้วทุกคนก็ <gasps> หลินก็บอกว่า ทุกคนต้องถอดไม่งั้นถ้าไม่ถอดอ่ะมันจะใส่สบายยากทุกคนบอกว่าทุกคนตกใจมากตอนแรกแต่พี่แวนก็ได้ยินพี่แวนก็แบบพี่แวนกับหม่ามีเทเรซ่าก็เลยขำแล้วบอกว่า พูดอย่างนั้นเลยเหรอหลินก็บอกว่าเออมันดูคุกคามเกินไปเนาะก็เลยบอก sorry sorry ก็เลยอธิบายไงว่าเออมันต้องถอดเพราะว่ามันจะได้ใส่ง่ายเดี๋ยวไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวไม่ทันบ๊ายบายมีหลายสิ่งภารกิจต้องทำ
Bye bye. See ya.
Good luck, thank you.
How to say goodbye in Thai?
Bye bye.
Just bye bye. Yeah, Vietnam.
Just bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. <laughs>